วันนี้เพิ่งไปกินมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ร้านบ้านเหลืองในตำนานที่เขามาเซ็น เอ็ม โอ ยู กัน ส่วนตัวว่าราคาเขาไม่ได้แรงเวอร์วังอย่างที่คิดนะ ส่วนเมนูที่สั่งมาทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ร้อยปลายๆถึง สี่ร้อย ค่ะ เดี๋ยววันนี้เงินจ๋าขอลาก่อนจะมาเมาส์มอยให้ฟังว่าเขามีอะไรเด็ดบ้าง หลักๆในร้านเขาจะมีเมนู สอง เล่มค่ะ อันแรกเป็น Cut Raw and Grill จะเน้นไปที่เมนูแบบดิบและเมนูแบบย่าง เมนูค่อนข้างหลากหลายเลยพวกพาสต้าก็มีส่วนตัวชอบตรงเมนูปลา dry age ค่ะ กับเมนูเนื้อดิบของที่นี่อร่อยมาก อีกเล่มหนึ่งจะเป็นของร้าน
มาก
Chez Miline ค่ะ จะเป็นอาหารฝรั่งเศสมีแบบเหมาเป็นคอร์สด้วยวัตถุดิบที่ใช้ในร้านคือนำเข้าแบบสดเท่านั้นไม่แช่
ด้วย
freeze นี้มาดูเมนูที่ส่วนตัวแนะนำให้มาลองกันค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Fish Without Chip เป็นปลาหิมะชุบแป้งทอดกรอบๆกินกับซอสทาท่าถัดมาเป็นฮามาจิ dry aged gazpacho จานนี้ส่วนตัวให้ สิบ เต็ม จานนี้นับได้ สิบเอ็ด ชิ้นกินสะใจเลยสำหรับสายเนื้อดิบบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
เลย
เราจัดซอยจุฝรั่งเศสกับซอยจุญี่ปุ่นมา จัดว่าอร่อยงานดีทั้งคู่ หมวดสลัดหมวดพาสต้าเขาก็มีให้เลือกเยอะค่ะ
คู่
อร่อยเครื่องแน่นส่วนใครชอบริซอตโต้อันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะเมนูนี้พิเศษหน่อย
ค่ะ